สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 574 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ จะนำนะครับพระสมเด็จนะครับ2องค์นะครับเป็น ต่างองค์ต่างสภาพนะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับที่ผมได้มานะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่นะองค์นี้พิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับเขาจะมีลักน้ำเกี้ยงนะพี่เห็นไหมเนี่ยพระนะจะมีลักน้ำเกี้ยงนะครับพี่ๆนะเห็นไหมด้านหลัง ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับอีกส่วนองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ ต้องบอกว่าเขาหมายอย่างนี้นะพี่นะผม พระไม่มีกระจกเลยนะครับพระไม่มีกรอบนะไม่มีกระจกเลยพี่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้นะครับก็จะเอามาให้พี่ๆ FC นะครับเอามาให้รับชมแบบนี้เลยนะครับเอามาแบ่งปันแบบสภาพแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะองค์นี้มีลักนะครับองค์นี้จะลักนะครับลงลักดำนะพี่ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเอาแบบ ทำ ไลฟ์คลิปอยู่ข้างนอกบ้านนะพี่นะต้องอาจจะมีเสียงรถบ้างเสียงหมาเห่าบ้างนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับองค์ที่1นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเห็นไหมครับดูวงแขนองค์นี้ ถ้าเป็นองค์สวยๆคมๆนะพี่นะถ้าเป็นองค์สวยๆแบบไม่ผ่านการใช้เลยเขาจะมีเส้นสังกติ คล้ายๆ JD เลยพี่จะมีเส้นสังกติ2เส้นครับ เกศบัวตูมเราจะสังเกตยังไงนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะเป็นก้อนนะครับเห็นไหม ตรงเสียดตรงปลายเกศตรงเนี้ยจะเป็นก้อนแล้วตรงนี้ก็จะป่องๆนะพี่นะ ป่องๆคล้ายๆหัวปลีนะครับเห็นไหมครับดูวงแขน หักศอกนะครับนี่ฐานเห็นไหมครับ นี่ฐานพวกเนี้ย จะเป็นร่องเป็นสันเห็นไหมพี่เห็นไหม เกศบัวตูมเนี่ย ฐานพวกเนี้ยจะเป็นร่องเป็นสัน คมเลยนะพี่นะจะเป็นร่องเป็นสันคมชัดลึกเลยนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เขาลงรักน้ำเกลี้ยงนะพี่นะองค์รักน้ำลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับเห็นไหมด้านข้างนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับด้านข้างนะครับนี่ตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ดำๆข้างในนี่ก็จะเป็นพวกรักน้ำเกลี้ยงนะครับที่จมอยู่นะพี่นะเห็นไหม นี่ด้านข้าง องค์นี้นะครับพี่องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ FC ที่ 7,500 บาทนะครับพี่ๆนะแบ่งปันที่ 7,500 บาทองค์นี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าพี่ๆได้ส่ององค์ตรงนี้นะ ผมให้ดูตรงนี้นะพี่นะ ตรงนี้นะครับพี่ว่าเป็นเศษอะไร ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้พี่ๆว่าเป็นเศษอะไรเดี๋ยวผมให้ส่องดู เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ๆสั่นๆหน่อยนะพี่นะ เห็นไหม เนี่ยอันนี้เป็นเศษไม้นะพี่เป็นเศษไม้นะครับโอ้โหองค์นี้พิเศษเลยนะครับพี่ องค์นี้พิเศษเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้เห็นเศษไม้ด้วยครับพี่เห็นไหม เห็นไหมครับมือผมสั่นหน่อยนะพี่นะผมสั่นนะครับมือสั่นหน่อยนะครับเห็นไหม แล้วเป็นลักเห็นไหมมีลักทั้งลักน้ำเกลี้ยงลักแบบหนาๆก็มีนะพี่ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับด้านหลัง ดูเนื้อหาด้านหลังพี่จ๋า โอ้โหแบบ เก่าปึกปักอะพี่เก่าปึกปักนะ แล้วดูด้านหน้านะครับนี่เห็นไหม นะด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่า เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ อันนี้เหมือนพี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะเห็นไหมลักน้ำเกลี้ยงเห็นไหม เนี่ยพวกนี้เป็นลักน้ำเกลี้ยงนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูเนื้อหา เห็นไหมครับนี่รอยรูโพรงนะครับเห็นไหม โอ้โหนะครับพี่จ๋าเนี่ยแบบนี้นะผมเอา 7,500 บาท ผมเปิดแบ่งปันที่ 7,500 บาทนะครับพี่ๆดูนะครับพี่จ๋า เห็นไหมครับพี่ นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับดูเนื้อเลยครับนี่ผมส่องให้ดูแล้วนะพี่นะ ผมส่องแบบให้พี่ๆเหมือนได้ส่องกล้องเองเลยนะพี่นะเหมือนพี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะครับเห็นไหม ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับพี่ๆเห็นไหม นะครับนี่ดูรอยหลุดร่อนของมวลสารนะครับ แล้วตรงนี้นะพี่นะดูด้านหลังตรงนี้นะเห็นไหมนี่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  เห็นเศษไม้ไหมครับพี่นี่เศษไม้นะครับนี่เราดูด้านหลังเห็นไหมครับ โอ้โหนี่ตรงนี้นะครับลักปกลักดำนะครับนี่ เราดูเนื้อหาเลยครับพี่ๆคุ้มแน่นอนพี่ราคานี้นะผมบอกเลย ว่าพี่ราคานี้นะ คุ้มเกินคุ้มพี่คุ้มเกินคุ้มนะ ใครจะขายหลักหมื่นหลักแสนผมไม่รู้นะพี่ผมเอามาแบ่งปันพี่ๆผมเอา 7,500 บาทเท่านั้นเองพี่จ๋าราคา 7,500 บาทนะองค์นี้นะ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆเก่าๆเลยนะพี่นะแล้วพระสององค์เนี่ยผมได้มาบ้านเดียวเลยพี่ <coughs> พระสององค์เนี่ยผมได้มาบ้านเดียวกันนะพี่นะได้มาบ้านเดียวกันแล้วมาดูอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆบอกแล้วนะครับต่างองค์ต่างสภาพนะพี่ต่างองค์ต่างสภาพนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เห็นไหมพิมพ์ใหญ่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับพี่ เห็นไหมผมพี่ๆเห็นสังเกตเห็นเม็ดไหม เม็ดขาวๆเล็กๆนะครับเนี่ยองค์เนี้ยเป็นเนื้อที่แบบว่า เห็นไหมตรงนี้ก็มีรอยหลุดร่อนของมวลสารเห็นไหมครับมีรอยโพรงๆนะครับนี่อันนี้ลักดำๆเลยพี่เห็นไหมลักดำๆเลยนะมวลสารโอ้โหอันนี้เนื้อ A เลยนะพี่นะองค์นี้เนื้อ A เลยนะองค์นี้เนื้อ A บวกๆนะพี่ องค์นี้แบบต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อ A บวกๆเลยนะ มาพร้อมกรอบทองเหลืองเก่านะพี่นะกรอบทองเหลืองแบบเก่าๆเลยไม่มีกระจกนะพี่ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยผมได้มาสภาพแบบนี้เลยพี่ดูดิ เห็นไหมดูข้างหลังเห็นไหม โอ้โหแบบ สุดเก่าอ่ะพี่บอกเลยนะครับองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะผมเอา 8,500 บาทนะพี่เห็นไหม ดูเนื้อเลยครับเห็นไหม นี่อันนี้เหมือนพี่ๆส่องกล้องเองเลยนะ บอกเลยนะครับว่าพี่ๆเหมือนพี่ๆส่องกล้องเองเลยนะครับเนื้อจริงเป็นแบบนี้เลยพี่เนื้อจริงเลยนะแบบนี้นะ เห็นไหมครับดูลักเลยครับพี่ลักเก่าไม่เก่าพี่ดู แล้วดูเม็ดมวลสารข้างในเห็นไหม องค์เนี้ยเนื้อแบบ โซนนี้เลยพี่โซน A เลยนะเนื้อ A เลย เนื้อ A บวกบวกเลยนะแบบนี้เนื้อ A บวกบวกเดี๋ยวผมแกะให้ดูพี่เห็นไหมเม็ดแดง เห็นไหมดูพวก รอยรูโพรงรอยอากาศพวกที่มันหลุดร่อนออกไปพี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แล้วเม็ดขาวๆเห็นไหมเม็ดขาวๆเล็กๆตามซุ้มนะครับเห็นไหม <coughs> องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่นะเอา 8,500 บาท นี่ดูด้านหลังโอ้โหพี่ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปนะโอ้โหคุ้มเกินคุ้มอะพี่บ้านๆจริงๆนะบ้านๆจริงๆนะพี่คนFC ท่านไหนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบนะครับดูแล้วถูกใจค่อยทักมานะพี่ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจค่อยทักมานะครับนี่เห็นไหมดูเห็นไหมรักเห็นไหมแล้วดูผิวที่พี่โอ้โหด้านหลังนะ หลังแบบ เขาเรียกหลังอะไรอะหลังคล้ายๆหลังสังขยาเลยนะพี่ เนี่ยส่องกล้องเข้าไปเนี่ยคล้ายๆหลังสังขยาเลยนะโอ้โหเห็นไหม ผมกด มันคือแบบว่าผมได้มาแบบนี้พี่ได้มาแบบไม่มีกรอบไม่มีมีกรอบแต่ไม่มีกระจกนะพี่นะมีกรอบแต่ไม่มีกระจกเห็นไหม ห่วงหึงยังไม่มีเลยพี่เห็นไหม คือได้มาแบบเนี้ย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผมแกะให้ดูพี่ผมแกะให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับพี่ๆนะอันนี้คือ แบบนี้เลยผมได้มาไม่มีกระจก เห็นไหมครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเส้นซุ้มเห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่เป็นหวายผ่าซีกเห็นไหมครับพี่เส้นซุ้มใหญ่เป็นหวายผ่าซีกเห็นไหมครับเกศใบหน้ากลมเป็นผลพระตูมเห็นไหมครับ เกศเอียงนะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะพี่นะผมไอนะ น่าจะไอเป็นร้อยๆวันอะผมอะเป็นทีนะครับ นะครับเห็นไหมเกตซอกแรกฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมครับพี่วงแขนเห็นไหมคอดเล็กเรียวลงมานะครับหักศอกเห็นไหม แล้วดูหน้าแข้งนะครับนี่ใต้ฐานนะครับนี่มีเส้นเห็นไหม มีเส้นแซม บนขึ้นมาเป็นลายๆเห็นไหมพี่ นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะทั้งเก่าทั้งสวยนะพี่นะทั้งเก่าทั้งสวยเห็นไหมด้านข้างโอ้โห ตัดเรียบร้อยสวยงามพี่ด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ เราดูด้านหลังนะพี่นะโอ้โหปิปลิแยะๆนะครับนี่ปิปลิแยะๆยังกับแบบเนื้อสังขยาเลยนะพี่เห็นไหม เดี๋ยวมาลงกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่ เห็นไหมครับดูมวลสารเห็นไหมเม็ดขาวๆเล็กๆข้างในนะครับ ผมเอาลงกล้องเนี่ยเหมือนว่า พี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะครับเอาเริ่มจากใบหน้าก่อนเลยพี่ คนเรานะครับส่องพระนะครับต้องส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะครับทุกคนนะ เห็นไหม ค่อยๆไล่ลงมาเห็นไหมครับเนื้อเป็นก้อนๆเลยไหมพี่แล้วดูลักดูเก่าความเก่าของลักเลยพี่พระองค์นี้ถูกลอกลักมานะพี่นะ พระเขาถึงแบบ ผิวไม่เปิดแบบเนื้อหาแบบไม่ได้ออกมาเยอะนะพี่แต่เราสังเกตได้ว่าพระนี่เป็นเนื้อก้อนๆข้างในนะพี่นะเป็นเนื้อก้อนๆข้างในเลยนะครับ ดูด้านหลังนะ เห็นไหมเห็นไหมดูด้านหลังดูความเก่าของด้านหลังนะครับพี่ โอ้โหอย่างกับหลังสังขยานะพี่นะแบบนี้นะ เหมือนกับหลังสังขยาเลยนะครับเห็นไหม สุดจริงอะองค์เนี้ยผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มเกินคุ้มอะพี่ 8,500 บาทผมเอา 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ เห็นไหม ราคาเนี้ยพี่ราคาเนี้ยราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะพี่ ราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับเห็นไหม ดูให้ชอบพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับเห็นไหมรัก เห็นรักไหมครับพี่ดูดิครับโอ้ย สุดจริงอ่ะองค์เนี้ยต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับพี่นะองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่ๆ เอา 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะสนใจนะครับทักมาพูดคุยทักมา สอบถามกันได้นะพี่นะทักมาสอบถามกันได้นะครับองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะพี่นะส่วนองค์นี้นะครับเกต พิมพ์เกตบัวตูมนะครับพี่ส่วนองค์พิมพ์เกตบัวตูมผมเอา 7,500 บาท ส่วนพิมพ์ใหญ่เนี่ยผมเอา 8,500 บาทพี่เห็นไหม พระต่างองค์ต่างสภาพนะพี่นะอันนี้เนื้อ A บวกบวกนะแบบนี้เนื้อ A บวกบวกเลยนะครับพี่ๆดู โอ้โหสวยจริง คุ้มเกินคุ้มพี่บอกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมทอนพระเครื่องนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ